ອັນນີ້ຄືຢາມາຮ່າ ອັນນີ້ X32 ເລີຍທຸກຄົນ ປໍ ເຄິ່ງເນາະ. ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຕອນນີ້ຂ້ອຍຍັງຢູ່ທີ່ເມືອງໂຂງນະທຸກຄົນນະ. ມື້ນີ້ຂ້ອຍຊິໄປດອນເບັງນະ ດອນເບັງນີ້ບ້ານເດື່ອ ມັນມີງານຢູ່ພຸ້ນທຸກຄົນນະ ຂ້ອຍກໍເລີຍໄປ. ແຕ່ວ່າໄປນັ້ນປຸບ ຈະໃຊ້ອັນນະບັກເດ້ ແຕ່ນີ້ເດ້ ອັນນັ້ນເປັນດອນ ອັນນັ້ນຫົວດອນ ພຸ້ນຫາງດອນ ພຸ້ນດອນນີ້ມັນຕິດກັບດອນເດດພຸ້ນໃດ ທາງຫາງມານະ. ໄປ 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 ນີ້ ແຖວນີ້ນີ້ຕ້ອງໃສ່ເຮືອທຸກຄົນນະ ເບິ່ງລະວັງໄດ້ <laughs> ຕຸ່ມລົງນ້ຳໄດ້ ນີ້ ເອົາ ໄປ ຮຶບ ເດ ຄ່າເຮືອເທົ່າໃດເນາະ?
ຄ່າລົດບໍ່?
15,000.
15,000.
15,000. ອໍ ເບິ່ງ ເອົາ ເຂົ້າໃຈກ່ອນ ສອງຄົນເທົ່າໃດອ້າຍກັບລົດແດ່?
ອັນດຽວກັນ.
ໄລ່ເປັນລົດ 15,000 ແນ່.
ໂອ້ ຄົນໄດ້ຊະ? ຄົນບໍ່ຫຼາຍ. ອໍ ໂດຍ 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 ຊັ້ນ ເອີ
ຄົນກັບລົດ.
ອໍ ໂດຍ
ໂອ້ ມີຄົນໄດ້ກິນເຂົ້າປຸ້ນບໍ່ເນາະ?
ເອີ
ຢ້ານແຕ່ມັນມີຕອກໃສ່ຕິ.
ໂດຍ ຈັກນີ້ຈັກແຮງ ຈັກນີ້
13.
13 ແຮງເນາະ. ໂອ້ ເອົາເຮືອສາມລຳເນາະ ແມ່ນບໍ່?
ສາມ
ສາມລຳ ມາຕໍ່ໃສ່ກັນປຸບ ແລ້ວກະເອົາແກະ ເອົາແປ້ນມາກາດໃສ່ເນາະ.
ແມ່ນ.
ອໍ ໃຊ້ຈັກອັນສອງບໍ່?
ດຽວ.
ເອີ ດຽວເນາະ.
ຢ້ານມັນມີບັນຫາກໍເລີຍເອົາໄວ້.
ອໍ ສະໂກ້ໄວ້. <laughs> ໂອ້ໂຫ ນ້ຳຂຶ້ນຮອດຝັ່ງໃສ ພີ້ບໍ່? ພຸ້ນເນາະ.
ນ້ຳຕະຫຼາດ.
ອໍ ໄປ ເອີ ຄັກເນາະ. <laughs> ເອີ ອັນນັ້ນເຮືອເຂົາເຈົ້າຫາປາບໍ່ ແມ່ນບໍ່?
ບໍ່ ເຂົາມາແຕ່ຕະຫຼາດ.
ເຂົາມາແຕ່ຕະຫຼາດເນາະ. ໂອ້ ສະບາຍເນາະ ເດີນທາງທາງນ້ຳຈົບ. ເອີ ອໍ ມີກະທຸງພ້ອມ ຮະ ເນາະ ຄັກເລີຍ. ໂອ້ ບັນຍາກາດຍາມແລງໆ ທຸກຄົນເອີຍ ຂີ່ເຮືອເລາະເບິ່ງນີ້ ເບິ່ງທຳມະຊາດນີ້ ໂອ້ ງາມເລີຍນະ ຄັກເລີຍ. ໂອ້ ພຸ້ນເນາະ ດອນເດດເນາະ ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ ໄຕ່ໄປພຸ້ນດອນເດດ.
ອໍ
ແນມຈະບໍ່ເຫັນພຸ້ນແຫຼະ
ເນາະ ແນມຈະບໍ່ເຫັນ.
ຫາງລອດຕົວນີ້ ຫາງລອດຕົວນີ້ເປັນຫົວດອນເດດ.
ອໍ ຫົວດອນເດດເນາະ
ຕິດກັບຫົວດອນເດດ.
ຫົວດອນເດດ.
ໂດຍ ອໍ
ປະມານ 20 ກິໂລແຫຼະ.
ໂອ້ ພຸ້ນເນາະ.
ຈາກນີ້ໄປ.
ໂອ້
ຊີວິດລອດນີ້ວ່າຊະ.
เอา เฮ็ดบัดนี้อ๋อเอาข้างเฮา เด้ สบายเนาะมากันนะเนาะจบ
หอนละไกลเติบอยู่
เอา
40-50 เมตร
ประมาณวาง500 เมตรพอได้นี่ไป เรียบร้อยทุกคนเลย
มาแล้วมื้อนี้บุญเบิดคืน
อ๋อ
แรงมันคืนนี่แล้วลำเหลืองมันตีนะ
อ๋อ บ่อายจะปิดจักโมง
ฮะ
บัดบุญมื้อแลงได้ซะเฮ็ดได้ซะ
คือ
ถ้าเขาอยู่นี่เนาะ กลางคืนก็เก็บซ้ำเก้าบ่
เก็บ20,000
<laughs> ลื่นหน่อยนึงเนาะเออข้าหิวนอนอ่ะไปขอบเจอขอบเจอ โธ่ไปทุกคนเด้อ นะ ฮึบ นี่ เอา ไป สบาย ค่าเฮือนี่มีแต่15,000กีบนึงได้เขาเก็บตั้งแต่ รถจักรนะคนบ่ได้เก็บเลยทุกคนเลยถ้าว่ากลางคืนนี่เพิ่นจะเก็บอยู่20,000กีบนะเพราะว่าช่วงนั้นช่วงที่เขาเจ้านอนเด้เขาก็เอาค้าหน่อยนึง5,000กีบนึงแต่พอไปนะ ไป
มีซุปเปอร์
ไป
เพื่อพาไป
อ๋อ โอ้แถวๆนี้ในเฮือนชานเพิ่นนี่
เออ
ถ้าเทียบแล้วเป็นเฮือนบุญไปชั่วหลายเนาะ
แม่น
นี่คือแถวๆใกล้เชษชายแดนกัมพูเชียพุ่น ชายแดนกัมพูเชียนี่เฮือนเขาในหลังยังใหญ่เด้เพราะว่าเขาไม้มาแต่พุ่นเด้
แม่นแล้ว
โอ้ทางกลาง มีนาแซงเส้นเก่าเส้นเคยแต่แถวนี้
เออ เป็นหน้าแซงอาชีพเขาหน้าแซงหน้าปีนะ
โอ้โธ่ เข้านาแซงทุกคนเอ้ยเขางามเลยนะ
เออ
อันนี้เส้นทางกลางบ้านทุกคนเลย
แม่นอันนี้วัดดอนเบง
หัวดอนนั่นนี่หัวดอนนี่อันนี้เฮือนอันนี้ก็หลังบ้ากใหญ่นี่ ค่อยมานี่ทุกคนเลย ค่อยสอนแต่เฮือนชาติลานแป้งกับเจ้านั้นยุคดั้งเดิมเลยนะนี่คือเฮือนหลังนี้ก็เสากลมเลย
นี่เด้ เออ
นี่
มันรุ่นเก่าแต่นี่
รุ่นเก่ามาเลยนี่
อ่า
นี่หลังนี้คืออันนี้นี่
รุ่นเก่า ลำเรื่องวะ
จังหวะ
เออลำเรื่อง
ลำเลืองอันนี้คือซีเมนต์อันเพิ่นอัน
เออลำเรื่องมีสาก
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งก่อน
มีสาก
เบิ่งตู้นี่คือซีเมนต์เหมือนเลืองนะทุกคนเลย
เออแมวเรื่อง
เอา
เพชรพูดไส้นะ
แม่นเพชรคุณใส่แล้วนี่ เอ้ ขอบเจอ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 เดี๋ยวพบกันมื้อแรงพบกันอยู่น้ำกันอยู่มื้อแรง <laughs> เออบ่ไกลบ่ไกล นี่ อันนี้บุญกลางเกาะแม่น้ำของว่าไงใช่ทุกคนเลยเออเอา โอ
เป็นลำเรื่อง
้
ไหนเป็นลำเรื่อง
แม่ล่ะ เลย อ้าวไปทุกคนโอ้ฮอดได้บ่ได้ฮอดได้บ่ได้
สองเครื่องเลย
ปาโธ่
ไอ้น้องกำลัง ตั้งเครื่อง
ว้าว
อ๋อแล้วเนี่ย้
โอ ปิ้นไปที่ใช่
ใส่ลำเรื่องเลยนะ
ตรงที่เนาะ ปิ้นไปพี่เนาะมียังอันนี้นะสุขสัมพันธ์ โอ้ อ๋อ
สวัสดี
สบายดี ปิดหลังสิพูดเนาะ ปิดหลังเจ้าของ
ผู้ใหญ่บ้านแน่เนาะ
โอ้ เวทีนี่ยากจังไหมเวทีนี่ โอ้ยสองสันเนาะ อ๋อ เอา ปิดหน้าไปพี่นะต้องพูดเป็นวัด แล้วต้องพูดอีกเป็นหมอลำเลิงทุกคนเลย ทุกคนเลย ฮอดที่ฮอดทางฮอดบอลนี่เป็นที่ร้อยเลยเดี๋ยวเฮาสิเก็บรายละเอียดทุกคนเบิ่งนะเดี๋ยวรอให้ซุ่มไอ้คอนวอยติดตั้งเวทีก่อนอ้าววันนี้เพิ่นจะเฮอความรู้เกี่ยวกับอันน่ะเครื่องเสียงทุกคนเลยอันนี้คือทีมงานหมอลำเลิงอันนี้มือเบส
อ่า
อันนี้เพิ่นมีสองของตัวเองนะ
อ่า
เอาสองยังก็
สมสนุก
สมสนุกเนาะคือว่าไปนำวงนี้ตลอด
แม่นแม่น
ในปีนี้เป็นมือเบส
แม่น โดย
ไปเบิ่งเครื่องเสียงเนี่ย นี่ทุกคนเลย นี่เอา เพิ่นจะได้เบิ่งกันนะสองเพิ่นนี่เลิงหมอลำเลิงนี่ไปห้าไปนี่นี่เบิ่งสองเพิ่นได้นะทุกคนเลย
แม่น
นี่ เด้ เด้ อันนี้คือยามาฮ่า
แม่น
ใช้ได้กี่ปีแล้วนี่
ตามที่ได้ยินเพิ่นมากันนะก็สิ10กว่าปีแล้วบ่
นี่ไหน
แม่น10กว่าปีแล้ว
ปอโตแบบสมบุกสมบันนี่เนาะคือ
ดอกนั่นก็สิเปลี่ยนมาหลายเทื่อแล้วดอก
อ๋ออันเป็นดอกอะไรเธอแล้วแต่อันนี้มันคือว่าอะไรเนาะ
แม่น อาจสิโคมเก่า
คงเก่า
ถ้าจำบ่ผิด
อันที่มันขาดเนี่ยก็คือทางมันยากเนาะแถวบ้านเฮาเนาะ
แม่น
ไปปุ๊บนี่ก็ คือว่าแหละยกขึ้นยกลงวันนี้ก็มาอันนี้ก็สามเท่าคนแมันบ่
ยกขึ้นยกลงเนาะ แม่นสามเทื่อยก
สามเท่าคนเพื่อสิมาดอนเนี้ย
แม่น
<laughs> ใส่เหือมา
ยกขึ้นจากงานยกขึ้นจากงานแล้วก็มายกลงจากเรือ ยกลงจากเรือแล้วยก
ขึ้นรถอีก
ขึ้นรถอีกยกขึ้นรถแล้วก็มายกลงนี่อีก
จังมาลงนี้อีก โอ้จักหน่อยนี่นะ
นี่บ่
สามสามเก้าอันบ่
สามกับเก้า
เก้าอันนี้ปาก11บ่นี่เบิ่งทรงนี้นะ
ปาก18
ฮะ คือใหญ่ๆแท้18กับ18ซะ
18
คืออันนี้มีอยู่สองข้างแม่นบ่
แม่นสองข้าง
สองข้างอันนี้เนี่ยหมอลำเลืองเพิ่นนี่เพิ่นกำลังติดตั้งอยู่ทุกคนนะ
แม่น
จักโมงเพิ่นแสดง
ประมาณ18ไอ้8โมงบ่8
8โมงแลง
8โมงแลง
อ๋อ8โมงแลง
ตั้งแต่ก็เกินทันนิดหน่อย
อ๋อ
เพราะว่ามื้อนี้ก็มาค่ำเนาะมันไปข้ามดอนไกล
ปาเพิ่นมานี่ครับนี่ทุกคนเพิ่นสิมาฮอดดอนนี้โอ้โห
เพราะว่างานมันต่อกันเนาะบ่มีมื้อว่าง
สมบุกสมบันขนาดไหนเพิ่นแสดงวันต่อวันได้
แม่น
บ้านนี้มาหาบ้านนี้อีกก็พอแห้งมันสาคือ
คือเดือน
คนหลายหอบ
เดือนนี้สิว่างประมาณสองมื้อ
รถใหญ่มาไม่ได้ โอ้เดินถึงว่างสองมือ
แม่นเดือนนี้ว่างสองมื้อ ว่างบ่หลายเดือน
อันนี้คือกันนี่แล้วเนาะ อันนี้ก็ยามาฮ่ากันอันนี้อันดีๆแน่ตัวนี้เพราะว่าอันตะข่ายมันขาดแล้วตัวไหนตัวนี้ยังดีๆอยู่ โอ้วันนี้มิกนี่ใช้รุ่นได้มิกนี่
มิกบ่ X X หยัง X32 บ่
X32 เนาะ
รุ่นที่ว่าหน้าจอ LED นะ
อ๋อ
อันนี้ก็จำคร่าวๆได้จำบ่ถึงบ่แม่นคือกัน
อ๋อ
แต่ว่าเห็นน่าจะเป็นดิจิตอลมีหน้าจอในตัว
โด ย ไปเบิ่งทางข้าง จักสันอันนี้นะ สีสันบ่ โอ้ทีมงานมานำกันนี่จักชีวิตเอา
ประมาณเนาะกะประมาณ40กว่า
40กว่าชีวิต
แม่น
บ่ในรถจะคันบรรทุกไปนำกัน
คันเดียว
คันเดียวรถ12ล้อนี่บ่
12ล้อคันเดียว
12ล้อนี่ถือว่ามาดอนนี่บ่ได้
แม่น
ก็ต้องได้คนรถอัน6ล้อธรรมดาไปเอาแสดงในแสดงจังโมงหาจังโมงสิแสดงนี่
ตั้งแต่8โมงในฮอด6โมงเช้าเตย
6โมงเช้า
แม่น
อ๋อเตยล่า
โดย
โอ้ โถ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 มื้อนี้หัวหน้าบ่ทันมาเนาะ
ยังบ่ทันมา
เพราะว่าคือว่าแหละคนเคิงมาเพื่อสิฮอด
หัวหน้าเพิ่นมานำหลัง
อ๋ออันนี้นะห่างเคิงบ่หรือว่านางเอก
หมอลำ
หมอลำ
แม่น
หมอลำลำแนวไหนลำนี่
ลำ
แสดงเป็นนางเอก
ลำอุบลบ่ทำนองอุบลหมดลำเลิงนี่นะ บัดนี้ชูเจ้าไปแต่ละบ้งแต่ละบ่อนนี่นั่งอยู่บนนี้ปุ๊บเนี่ยคันเผลอรับนี่บ่ได้ฝันดีบ่ <laughs> บ่ได้มีบอก ยันว่าเพิ่นบอกเลขให้
บ่เป็นหยัง
<laughs> โอ้ไปแต่ละบ่อนนี่ก็คืออยู่บนนี้เนาะ
แม่น
นอนกลางเว้นมีลาไปเนาะ นอนอิ่มอยู่บ่
ก็บ่อิ่ม
บ่อิ่มเนาะอันแสดงไปโตยังมื้อแรกนี่
ก็บ่ว่าก็จะมันสิพาเด่นเดือนไง
เอาเมื่อคืนนี้แสดงน้องแสดงเป็นเรื่องยังเมื่อคืน
เป็นกุมาร
เอาเป็นกุมาร กุมารนี่ตัวแสดงนี่ออกลิงออกลายแบบนั้นอยู่บ่แบบ คืออันตัวกงอยู่บ่วันนี้บ่
บ่
บ่แม่นเนาะ
เป็นแบบคือนางเอกนี่แหละเป็นลูกนางเอก
คือนางเอกอ๋อ โดย เอา
มาพ่อใหญ่หน้ามา
ทุกคนเลยใต้เข้าสู่ตอนแรกทุกคนเลยเสียงดังๆได้ <laughs> สบายดีมือมิก อันจูนเคิงบ่ บาโถ คักอะไรนี่เนาะ อันนี้ X32 เลยทุกคนปอ เคิงเนาะ โอ้ไอ้ยังไม่ได้นี่
ตัวนี้ power เป็น
ปอ NPE นี่ ปอโถเอาทุกคนเบิ่งเอาด้วยทุกคนเด้อน่าจะโตขนาด <laughs> หลายเลยอันนี้ตัวอันนั้นบ่นี่นะ
ปลั๊กไฟตัว
ปลั๊กไฟเนาะ ไฟห้าปุ๊บแล้วก็เอามาเป็นไฟ210แม่นบ่
แมนปล่อยไฟมาเสียบตัวเครื่องนี่เสียบเขาดีว่า
อ๋อโดย ตัวกันไฟออกมาเนาะ มื้อนี้นี่แสดงนี่อาณา เด็กนะ
แม่นเลิกแม่เลทนิดนึง
เลดเนาะ
แม่น
ทุกวงนั้นก็เลดคือกันนะเนื่องจากว่าเขาข้ามบักมามันยากเด้บักลำเดียว วงนั้นก็ยังมาวงจูเจ้าก็ยังมาได้ป่ะเนี่ยโอ้
ยากแน่เพราะว่า
ตอนนี้กำลัง
ขายเครื่องลาย
จัดซากอยู่บนบ่อตอนนี้
แม่
อ๋อเดี๋ยว
กำลังจัดสาก
โอ้
ใกล้ที่แล้วล่ะนี่
ใกล้สิแล้วเนาะ
90% แล้ว
โอ้ทุกคน วันนี้เฮามาอ่านหานหัวหน้าวงทุกคนเลยนี่แหละหัวหน้าวงก่อนนะโอ้หน้าตาดีว่ะหัวหน้าวงดีว่ะ
สบายดี
เจ้าเป็นหัวหน้าวงเนาะวงนี้เนาะวงเพชรคุณไส้
เพชรพูดไส้
เพชรคุณไส้
แม่น
จักชีวิตมานำกันนี่
ร่วมเบิดแล้วเกือบ50
50
แม่น
เจ้าเป็นโตพระเอก
แม่นเพิ่งเป็น
นำทีม
เพิ่งเป็นหัวหน้าวง
หัวหน้าวง โอ้ ป่ะอายุซ้ำนี้ก็เป็นหัวหน้าวงแล้วเนาะ ว่าแต่ว่าถือว่าเจ้ามีความรับผิดชอบสูงกันนะ
แม่นๆครับความรับผิดชอบสูงแล้วก็
อ๋อโธ่
วุฒิภาวะหลายๆ
โอ้40ปลายนะบัดนี้ในรถนี่คันเดียวบ่หรือว่าสองคันไปนำกัน
รถนี่บางงานก็สองคันบางงานก็คันเดียวแม่น
สองคันเนาะ ถือว่ามาโมงนี้ถือว่าใช้คำว่าโหดสุดแล้วบ่เพราะว่าเจ้าคนมาสามเธอคนเด้
ก็ คนใช้รถน้อย
เออสามเธอคนใช้รถคันนะ
ต่างหาก แม่น3 เที่ยว แต่ว่ายังสิมีทางที่แบบ <coughs> กันดารกว่านี้อีก
โอ
ทางที่ยากกว่านี้อีกก็มีหลาย
้ โอ
แต่ว่านี่เขาเอิ้นแบบการไปมามันบ่สะดวกการสัญจรการหนทางเพราะว่าหนึ่ง
้ เออมันลงเหือเนาะมันเป็นดอนเด้
ได้ขนลงเรือ บางบ่อนนี่ไปเขต
อ๋อ
ซอกหลีก
เออ
ไปเลาะลำนำแบบฮ่อมภูฮ่อมหยังจั่งซี้ก็
ห้องผู้ก็ไป
แม่นก็
ป้า
พบความยุ่งยากหลายคือกันหนึ่งมารถมี
เออ
การเป่เพบ่มี
อ๋อมีเนาะ
การสึกหรออิหยังนั่นนี่ก็ได้
บัดนี้เดือนนึงนี่มีจักงานเนาะอ่ะเดือนแล้วนี่เอา
เดือนแล้วนี่ได้พักอยู่3มื้อ
เออ พักสามมือสี่มือ
4มื้อ 4มื้อได้พักอยู่ 4มื้อแม่น
ก็ยังใครแน่เนาะ
เดือนนี้ได้พักอยู่2มื้อเดือนนี้
สองมือ <laughs> บ่ชูเจ้าบ่ได้ใส่น้ำเกลือบ่กระดกระดออะไร
เดือนที่9 ปลดน้ำมาเด้มื้อนี้
ฮะ นี่ไหนใส่น้ำเกลือเรียบร้อย
แม่น ปลดแท้แม่นอยู่
ปดมาอ๋อ โอ้เนาะพิลึกเนาะวันนี้น้องๆห่างเคิงบ่ได้ใส่อันนั้นบ่
ปลดน้ำ ช่วงนี้แม่น
นำกันบ่ เจ็บไข้คือกันบ่หรือจังได
แม่นก็ ถ้าว่าไผเจ็บไข้ก็แม่นเราจะได้หยุด
อ๋อ
ถ้าบ่ได้เอาไปก็จะไปรักษาอยู่บ้าน
อ๋อ
ดูแล
เมื่อก่อนแล้วก็หาตัวเปลี่ยน
แม่นถ้าว่า
สมมุติว่านางเอกบ่สบายเด้
ก็ถ้าว่านางเอกบ่สบายก็จะเป็นนางเอกรอง
รออ๋อไม่มีตัวรองอยู่ป้าเนาะ
มีตัวรองหรือว่า มีนางเอกวงอื่นจั่งซี้ถ้าว่าวงใดบ่มี
เออ เนาะ พิลึกเนาะในสี่แขวงภาคใต้จะไปแขวงใดหลายที่สุด
แขวงจำปาสักเราเพราะว่าหนึ่งมาวงเรานี่จะมีชื่อแบบว่า
เออ
งานที่ถ้าผลงานดีแล้ว
เออ
เราออกงานแต่หัวปีเดี๋ยวงานมันจะเต็มเดือนคือนี่ล่ะ
เต็มเนาะ
แม่นลำหัวต้นเดือนต้นเดือนที่หนึ่ง
เออ
เดือนที่สองงานเต็มแล้ว
โอ้
ลำต้นเดือนที่สองกลางเดือนที่สองงานเดือนที่สามเต็มแล้ว
โอ้
แบบคือสายสวรรค์
สวรรค์ก็ไปเนาะ
แม่นสายสวรรค์หรือว่าสาย ทางเวียงจันทน์เพิ่นก็ติดต่อมาอยู่มื้อนี้
ไปบ่
มื้อบ้านอิหยังเกาะเพิ่นติดต่อมาน่ะ ไชยบุรี
ไชยบุรีไชยบุรีผู้
แม่น
ภาคเหนือพูด
แม่น
ไปบ่
ยังร่มกันอยู่คันราคามันได้กันก็
ป๊าดโทษ
ถ้าเอาไปแนวนั้นเราจะบ่ได้เอาเครื่องเสียงเวทีไป
เอาโอ้ไม่เคยไปเสาอยู่พุ่น
แม่นให้เจ้าภาพเพิ่นหาเช่าให้คือ
ใครจะไปเสาอยู่พุ่นเขาเอาแต่ตัวละครคือจังอันน่ะน้องๆหรือนักแสดงนี่ไป
แม่น
อ๋อ เอามานั้นเนาะแม้แล้วมานั้นดีที่สุด
คือเดือนนี้นะพักอยู่2มื้อ
บ่
2มื้อก็ญ้อนว่า
ขออนุญาต ตั้งวงมาได้จักปีแล้ว
ตั้งวงมานี่ได้ แต่ก่อนน่ะเช่าเครื่องเสียงเขาเจ้า
อ๋อ
เช่าเครื่องเสียงเขาเจ้า3ปี
เออ
วันนี้ก็ได้มาซื้อเป็นของตัวเองเบิด
เออปากยามาฮ่านี่ได้ค่อยเบิ่งอยู่เป็นนี่
ເທິງລົດເທິງນັ້ນນີ້
ໂອ້ ຊິມັນກໍຄືວ່າແລ້ວດີຢູ່ໃນເຄື່ອງສຽງເຈົ້າເນາະ. ໂອ້ ແໜ້ນນີ້ຫວ່າ ມິກເຈົ້າບັກຄັກ ແອມບັກຄັກ.
ແມ່ນ.
ໂອ້
ຝາກໄວ້ນຳແດ່ເດີ.
ເອົາ ຕິດຕໍ່ງານ ຕິດຕໍ່ໄດ້ທາງໃດ?
ຕິດຕໍ່ທາງເຟສບຸກ ບ່າວສອນໄຊ ຈັນປະເສີດ ພາສາລາວ.
ອໍ ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ພາສາລາວ ແລ້ວກໍເພຈໝໍລຳເພັດພູນໄຊ.
ໂດຍ.
ເນາະ ຫຼືວ່າ
ເຮົາກໍນັດກັນເຖິງແລ້ວລະ ອາດບໍ່ທັນໄດ້ມາ ມື້ນີ້ມາປະສົບພໍກັນ ມາປະປົບກັນຢູ່ດົນໆ ກາງຂອງ
ຄ່ຳເນາະ.
<laughs> ເພື່ອເຈົ້າຊິມາຮອດກໍບໍ່ແຮງເນາະ.
ມາເຈີກັນສອງຄ່ຳ ເພາະວ່າໃນເຂດໃຕ້ ຖືວ່າປີນີ້ກໍຖືວ່າເປັນເບີຕົ້ນໆ.
ອໍ
ໝໍລຳເຮົາເປັນເບີຕົ້ນໆ ປີ 2025 ກໍຊິເຮັດໃໝ່ອີກ ຂະຫຍາຍຮູບແບບໃໝ່ອີກ.
ເນາະ. ບັດນີ້ປີໜ້ານີ້ຊິອັບຈັ່ງໃດປີໜ້ານີ້?
ປີໜ້າຈະຂະຫຍາຍເວທີອອກອີກຂ້າງລະຫ້ອງ.
ອໍ ຂ້າງລະຫ້ອງ ເຄື່ອງສຽງກໍອັບໃໝ່ບໍ່?
ອັບ
ອັບໃໝ່ເນາະ.
ແດນເຊີແຖວ 30 ຄົນ.
ວ້າວ ເຮີ້ຍ ເປັນຕາມາອີກ ປີໜ້າຄ່ອຍມາອີກ.
ແມ່ນ ເພາະວ່າ
ຄ່ອຍຊິມາອັບເດດ.
ເຮົາຢາກເຮັດໃຫ້ມັນແບບວ່າ ວົງໃນລາວມີວົງດຽວທີ່ເຮັດໄດ້.
ອໍ
ສອງມາທີ່ແບບວ່າຢາກເຮັດໃຫ້ມັນແປກ ແປກໝູ່ແດ່ຕ່າງໆ ໝູ່ຄືເຮັດຢູ່ທາງ ຄືເຄີຍ ເພາະວ່າເຄີຍໄປຢູ່ຮ່ວມງານຢູ່ທາງຝັ່ງໄທ.
ອໍ ເຈົ້າໃດ?
ເຄີຍໄປຢູ່ນຳສາວແພວພາວແສງທອງ.
ອໍ ນຳແພວພາວແສງທອງ. ເຈົ້າໄດ້ປະສົບການແຕ່ພຸ້ນ ແລ້ວກໍມາພີ້.
ແມ່ນ.
ແລ້ວກໍເຮັດ
ຜູ້ໃຫຍ່ບ້ານຟິນແລນ.
ອໍ
ໄປຢູ່ນຳເພິ່ນປີໜຶ່ງ.
ອໍ
ມາບັດນີ້ກໍຫຍຸ້ງຍາກຫຼາຍ ເພາະວ່າຄວາມເຮົາປົບໄປປົບມາທັງວົງເຮົາເອງ ຊິຖິ້ມລູກນ້ອງໄປກໍອີ່ໂຕນ.
ອໍ
ເພາະວ່າເຮົາໄດ້ສ້າງມານຳກັນ.
ບໍ່ ອັນນີ້ນີ້ແມ່ນໝົດນີ້ເນາະ. ອັນນີ້ນ້ອງໆ ວັນນີ້ແມ່ນໝົດເລີຍ ແມ່ນໝົດເລີຍເນາະ.
ປົກກະຕິ
ແມ່ນໝົດນີ້ ເດ້ ເດ້ <laughs> ບໍ່ <laughs> ຂ້ອຍອັນ ບາງທີ FC ເຈົ້າອາດຈະສົງໄສ ມາຢູ່ບ່ອນນີ້ປຶບນີ້ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຢ້ານໄປຫຍັງບໍ່? ຢູ່ນຳທາດບັດນີ້ຫັ້ນນະ.
ມັນເປັນການຊິນເຄີຍ
ຊິນເຄີຍເນາະ ໄປທຸກງານຕ້ອງບໍ່ເຈີ ຕ້ອງນອນບໍ່ນີ້
ເຈີແບບນີ້.
ກໍເລີຍວ່າ ເອົ້າ ຜູ້ເສຍຊີວິດກໍຢູ່ມຸງໃຜມຸງມັນເນາະ.
ແມ່ນ.
ເຮົາກໍຢູ່ມາວຽກເຮົາ.
ບໍ່ເຄີຍມີ
ບໍ່ເຄີຍມີບໍ່?
ແມ່ນ.
ອໍ
ຍົກເວັ້ນທີ່ວ່າສະຖານທີ່ທີ່ເພິ່ນຫວງຫ້າມ.
ອໍ
ແຕ່ເຮົາໄປຮື້ ເຮົາໄປເດີນເພິ່ນ ຫຼືວ່າໄປລົບຫຼູ່ເພິ່ນ ໄປດື້ຫຍັງກໍ
ອໍ ໂດຍ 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 ອັນນີ້ຄືເພິ່ນມາປຸບແລ້ວ ເຮົາກໍບໍ່ມີໝ່ອງຢູ່ ເຮົາກໍຢູ່ເນາະ.
ແມ່ນ ມາຂໍເບິ່ງຂໍເຊົາຊີ້ແຫຼະ.
ອໍ ອັນນີ້ຄືວົງເພັດພູນໄຊ ສຳນັກງານຕັ້ງຢູ່ທີ່
ຕັ້ງຢູ່ບ້ານເວີນແຄນ
ບ້ານເວີນແຄນ ອໍ ເມືອງລະໂມກ ໂດຍ ໄປຊັ້ນປີໜ້າພົບກັນເນາະ ປີໜ້າເນາະ ດຽວຄ່ອຍມາຫາຫຼິ້ນນຳເຈົ້າອີກປີໜ້າ.
ຜົນງານປີໜ້າພີ່ນ້ອງເນາະ ປີໜ້າ.
ເອົາ ທຸກຄົນເດີ ເອົາ ບາດນີ້ເຮົາຊິຂຶ້ນໄປເບິ່ງເທິງໆ ທຸກຄົນເດີ ເຄື່ອງສຽງເພິ່ນນະ ຮຽກວ່າອັນນັ້ນ ບືເບສເພິ່ນນີ້ ເປັນເລື່ອງກອງເພິ່ນເດີ ດຽວຂຶ້ນໄປເບິ່ງທຸກຄົນເດີ ໄປໆໆ ບາດນີ້ ອໍ ນີ້ເຈົ້າເຮັດນີ້ຂຶ້ນທາງຫຼັງເນາະ.
ແມ່ນ ຕົວນີ້ຂຶ້ນເອົາໄວ້ນັກເສບ ຫຼືວ່ານັກຮ້ອງ.
ອໍ ທັງແດນເຊີ ທັງຜູ້ຕ່າງຫາກ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ໄປໆ ພາຂຶ້ນແດ່ ຂຶ້ນໄປເບິ່ງທຸກຄົນເດີ ໂອ້ ເອົາ <laughs> เดี๋ยวขึ้นไปเบิ้งทุกคนค่อยไม่เคยขึ้นจากเถอะ เอาโอ้ไปที่เราสูงได้ประมาณเมตร3 เมตรคนนี้ได้
เขาจะมาปูสาดไว้หลายแล้ว
สาม อ๋อนี่ได้
ปูสาดเต็ม
อ๋อปูซ่าอะไรแล้ว
ปูสาดเต็มเลยเด้ เพราะท่านแสดงซ้ำพี่น้อง
โอ้ FC เจ้าหลายเนาะ
FC หลาย
อ๋อบ่ได้ไปเนี่ยไปตามซอยนี่เนาะ
แม่นเขาเจ้า
บ่นี้ อันมือเบสได้ซะ
มือเบียดอยู่ฟังนั่น
มือเบสเจ้าอยู่หันเนาะ อ๋อมาอยู่มานี่ เจ้าใส่เบสดูได้อาจารย์
เป็น
ฮะ อันนี้เนาะ
แมน
อันนี้
กุสตา
กูสตา
กุสตา GJB 503
อ๋อนี่ได้ วันนี้คีย์บอร์ดอยู่นี่เนาะ
แมน แมน
รุ่นได้คีย์บอร์ดนี่
ยามาฮ่า PSR 770
อ๋อโดยยามาฮ่านี่ TSR S770 ทุกคนเลยนี่ อ๋อ ฉากนี่เจ้าเปลี่ยนทุกปีบ่ฉากนี่
เปลี่ยนทุกปี
เปลี่ยนทุกปีปีหน้าก็จะเปลี่ยนใหม่เนาะ
แม่นปีหนึ่งแต่เฮ็ดเฉพาะแต่สากอะ
อ๋อ
เบิด 30-40กับ50ล้านแต่สาก
ฉากนี่ได้
แม่น
80,000 บาท 90,000 บาท
แม่น แต่ว่าทางไทยเขาแฮ่งกว่านั้น
อ๋อ เนาะแม่นๆอันนี้ ก็ยังว่าซ้ำนี้แล้วเนาะโอ
เดี๋ยวปีนี้แพง้
แพงเนาะ
เพราะว่าหนึ่งมาเงินมันเฟ้อแน่
เงินเฟ้อแน่
ช่วง
เอาไปเบิ่งอันกองด้วยบ่นี่เอา เดี๋ยวไปเบิ่งกองทุกคนเลย อ๋อเด้ อ๋อ อันนี้กองอันนั้นเนาะ
แม่น
ยามาฮ่าบ่เลยบ่หยังนี่
กล้องนี้เป็นของ
เอเว่นบ่ แม่นบ่
ยังก็ บ่ชื่อแต่ว่าซื้ออุปกรณ์เสริมแต่ว่าในจำนวนซื้อนี่มัน18,000ตัวซุ่มแต่สปอน
เออ อ๋อ 18,000
18,000แล้วเราจะมาซื้อกระเดื่องซื้อขายกระเดื่องคู่ยังเขามาอีกต่างหาก
กระเดื่องคู่
สะแหน่
สแน่
สะแหน่ยังเพิ่นแม่น
โดย โอ้เอา ทุกคนเด้อเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันนะ
หน้าเวทีพี่น้อง
หน้าเวทีโอ้ FC เพิ่นมาหลายแล้วทุกคนเด้อ นี่ ปอตัวดังท่าอันนี้เนาะ แม่เฒ่ามาแต่บ้านไหน
เฮ้ย
มาแต่บ้านไหน
ก็บ้านนี่นะ ก็บ้านนี่ติ
อยู่บ้านนี่เนาะอ๋อเต็มเลย
เออ
ปลาปูซาดนี่นะ <laughs> เด็กน้อยเด็กเน็กนะ
เออ
ปาโต
ขอขอบอกขอบใจบุญกับมาสู้อยู่ดีไม่แห้งเด้อสุขกายสุขใจอายุวันโนสุขังพลัง
เนาะ ทุกคนเลย เพิ่นน่ะไม่ทันได้อันเปิดซำไหน
ขอบคุณของทางแม่ใหญ่ไร่บ้านทาโพ
เนาะ
51,000 กีบขอบคุณแม่ใหญ่พรบ้านทาโพ
โอ้ทุกคนเลย หลาย
55,000 กีบขอบคุณพ่อใหญ่เล็กบ้านทาโพ50,000
ปา โต
กีบอาสาธุ
อันนี้อัน น้องๆมาฟ้อนนี่ปาโตสบายดีคนงาม โต อันบอตั้งมาฟ้อนบ่เลยนะฟ้อนอยู่ไสฟ้อนนะ
แม่ ตอนอยู่วัดอุทุมพระรามเหมือนเดือเมืองโขงแข้งจำปาสัก
อ๋อ นี่ได้
FC
โสดเด้
โอ้ห้องได้นะ
อ
ป.1 บ่อันนี้ได้ปยังไง
ม.1 ม.2
อันนี้ม.2เอาอันนี้ได้ใช่หม้อได้ใช่นี่นะนาง เฮ้ย
เฮียนบ่ได้เฮียน
หม้อไหน
บ่ได้เฮียนบ่ได้เฮียนออกแล้วเสียเอาผัว
นี่ไหน
เพราะเดี๋ยวคนมาแต่งว่าโหลดหา10หลายข้าม2 บาท
ทดสอบเช็คเช็คทดสอบ
โอ้ ย
ทดสอบเช็คหนึ่งสองสามสี่
16 ปีจะได้โผล่โอ้โอเคโอเคโอเคบัดนี้
ทดสอบเช็ค one ทดสอบเช็คหนึ่งสองสามสี่
ไปเดี๋ยวไปเบิ่งทางอีบัดนี้
สี่ เอาฝากพี่น้องเลยพี่น้อง เอา
ทุกคนตอนนี้คนมาเบิ่งเต็มเลยทุกคนอยู่ทางตารางนะโอ้โห
เนาะขวัญใจหมอลำสาวไก่คำจำปาทองเนาะฝากตอนปีฝากตอนน้องพี่น้องบ้านเฮานั่นก็นางเอก
ทางนี้ ผู้เฒ่าผู้แก่เขานิยม
เนาะพิเศษเนาะพิเศษพิเศษก็คือนางเอก
เบิ่งหมอลำเลิงกันทุกคนเลย
เสียฟอร์มเอายังหนุ่มสำนีคนฮักอยู่ใสหนาวใจเต็มที่หนาวมาปีนี้อยากจะมีผู้ใจ
สวัสดีพี่น้องเนาะสวัสดีพี่น้องสุขสุขกันแล้วกันเด้อ หนุ่มน้อยจากถิ่นเมืองคนขอความดารุณในทุกทั่วแดนด้วยใจหักตามเสียงลำเสียงแคนด้วยใจหักตามเสียงลำเสียงแคนหนุ่มเหนือจากแดนบ้านถิ่นขุนตาลตาว่า ผู้สาวฟังลำขอให้จดจำเอาไว้ในใจถ้าคืนนี้ผิดพลาดบ่ได้ถ้าคืนนี้ผิดพลาดบ่ได้โปรดจงเห็นใจอ้ายแน่ตาหวานลำลาบานเสียงอ่อนอภัยแน่ซุ่มเต่าแก่พี่น้องลุงป้าผู้ดังฟัง ผิดพลาดพังในระหว่างการแสดงเสียงบ่แข็งคือเขาจงอภัยแน่เด้อทางผลงานผ่านมาหลายปีมีแต่ที่ขอบใจทุกมาในคำตำหนิที่สมจะจำไว้ คำตำหนิที่สมจะจำไว้ ปรับปรุงจนได้ถือใจแฟนฟังดังปังปังบุญคุณแฟนบ่ลืมง่ายมีมาได้ไงหน่อยมาหอยฟอนใส่มือนับแต่มือให้
เด้ทุกคน
ไปอุปถัมภ์คำสู้กันได้เบียร์เจ้าของเองดอกลงราคาเอาแบบเป็นกันเอง
โอ้เครื่องเสียงเพิ่นโอเคอยู่ได้
ไปหาทั้งไอ้ดอกทั้งพนักงานเครื่องดื่มเพิ่น
หากินแถว ดอนแถวยังไงนี่ทุกคนเด้
อีหยังล่ะ
อ๋อนี่ทุกคน
สารวัตร สารวัตรเตี่ยลงเลยบอก
อ๋อดู สบายดีสบายดีสบายดีหมู่กอง
โอ้
ปอ
เดินมากกับงงเลยบอก
สบายดีนักร้องยิ่งโอ้ดู สบายดีไอ้บ้าโกสุก
สบายดีไอ้วันนี้ขอบใจทั้งอาจารย์เพิ่นเด้อทั้งอาจารย์ลง
อ๋อ เออ
อะไร
โอ
โอ้เอาเจาะคืนไปบ่ผู้สาวผู้สาวเนี่ยสัมภาษณ์ผู้สาวได้ไอ้
้ ผู้สาวผู้สาว
ผู้สาวผู้สาวให้สัมภาษณ์ทั้งอาจารย์ลองน้ำเนี่ย บางคนสนกันเสียทั้งอาจารย์เพิ่นทั้งยูทูบวันนี้เพิ่นมาห่วมน้ำต่อ
อันนี้ เอาทุกคนเดี๋ยวเพิ่นเสพแบบ
เพิ่นมาห่วมกับทีมงานศิลปะดนตรีสุขสวัสดิ์ของเฮา
กันเองกันเองนะเป็นวงน้อยๆ
เป็นการถ่ายทำแล้วก็ออกลงทั้งสอง้ยูทูบดาวผู้ใดฟอดน้ำผู้ใดเอลดีทั้งอาจารย์ลองเพิ่นก็
นี่ โอ เด้ เอา สุขสัมพันธ์ทุกคนเลย
เก็บภาพเป็นที่ระลึกในงานบุญ
นี่มีสองวงมาโฮมกันนะนี่เบิ่งเครื่องเสียงเพิ่นอันนี้มิกเพิ่นนี่
ป่า สามัคคี วันนี้ก็เรียกว่าเป็นมือที่มีความหมายสำคัญแหละนะเนาะพี่น้องเขาซอยกันเด้อซอยกันม่วนซอยกันสุด
นี่ DMX 521นี่
แต่ว่าสิ่งสำคัญพิเศษก็ซอยกัน้ซื้อละ
โอ เอา
ซอยกันซื้อคนละลังสองลังสามลังสี่ลังห้าลังไปเบิด
ทุกคนเลย มื้อนี้วงหมอมเลิงปะทะวงดนตรีทุกคนเลยแต่ว่าตั้งคนละฝั่งบ่มีผลกระทบกันทุกคนเลยเอาเลิงแล้วสำนี้เลยทุกคนเด้อ
ในอันรถวันได้เพิ่น ทางไอ้น้องทางพนักงานเครื่องดื่มเพิ่นก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ยิ้มแย้มแจ่มใส
เอาบ๊ายบายทุกคน
บรรยากาศด้านความสุขกับฝากต้อน
วิดีโอหน้าจังพบกันใหม่ทุกคนเด้อ